ครับมาแล้วครับกับลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งประจำมื้อนี้ครับสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแม่น้ำหนึ่งให้ฟันที่ห้านะครับสองตัวมีห้าเอ่อเก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ครับ และสี่ตัวมีเก้าห้าศูนย์สี่นะครับฟันที่ห้า สองตัวเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่สี่ตัวเก้าห้าศูนย์สี่ขอบคุณพิรดาบุญนี่บารมีปูครับแม่น้ำหนึ่งนะครับลาวพัฒนาประจำวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้ทุกท่านโชคดีครับ